ดูความข้าวคั่วมันดื้อ อ้าว ไปปลุกระดมเขาลุกลุกขึ้นมาเล่นหมดเลยนะ เขาจะนอนลูกเขาจะนอน นี่ เจอข้าวเหนียวมั่ง <laughs> เจอข้าวเหนียวเลยทีเนี้ย แม่สวยก็ลงมาวิ่งแม่สวย สุดซนอาบน้ำได้วันเดียวดำหมด ดูดูมันดูมันดูมัน ดูความดื้อมัน เขาจะนอนก็ไม่ให้เขานอน เหนื่อยแล้วเหนียวไม่เล่นละ เหนียว เหนียวยอมแพ้ข้าวคั่วตอนเนี้ย เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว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  <laughs> ดูความมันไม่เหนื่อย อืม มันเพิ่งอาบน้ำเมื่อวาน ดูตัวมัน ข้าวสวยไม่ยอมลงเลยข้าวสวยอ่ะ กลัวผอมเหรอลูก อืม โดนลุมโดนลุมลุมมันเลยลุมมันเลย อ่าลุมมันเลยสวยลุมมันเลย มันแกล้งเขาดีนัก อืม ลุมมันลุมมัน อืม แล้วก็ไม่ถอยง่ายๆด้วยนะความดื้ออะ <laughs> เอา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 น้ำหกหมดแล้ว น้ำหกหมด ไปละไปละไปละมาแล้ว เล่นไม่เลิกเล่นไม่เลิกเล่นไม่เลิก อ้าว เขาสวยนะไม่ยอมลงวิ่งเลยเห็นไหมน่ะเขาออกกำลังกายนะลูก หืม พูดน่ะ วิ่งอยู่แต่บนเนี้ยอยากเล่นแต่วิ่งอยู่แต่บนเนี้ยไม่ยอมลงโอ้ เบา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 ลูกเบาเบา นั่นโดนลุมเลยสองตัวลุมตัวเลยเอ้า เอ้าเขา เอาเอาเอาดูตัวเล็กไม่ใช่ย่อยนะตัวเล็กอ่ะ เอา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  เข้า เข้ากล้องระวังเข้ากลัวมันพลาดนะลูก ไปลุมมันอ่ะ อืมอืม สกปรกหมดละ <laughs> ไปไหน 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 พวดเหลือเขาลุ่มกันนะ